สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะมาจัดโปรตัวนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นทรงปืนแก๊ปนะครับ ทรงปืนแก๊ปงานไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดราง K1 นะครับ ใส่ปีกตัวนี้ให้นะครับ จัดโปรนะครับลดกันไปเลยนะครับ จากราคาปกติ 4,000 บาทนะครับ เหลืออยู่ 2,990 บาทเท่านั้นนะครับ 2,990 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ ใครที่สนใจรีบทักกันเข้ามานะครับ มีไม่มากนะครับ มีไม่มากนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ทรงปืนแก๊ปทรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ทรงสวยๆนะครับ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 ตามนี้นะครับ ย้ำนะครับ 2,990 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ปกติจะเป็นงานสั่งทำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,000 นะครับ พวกงานปืนแก๊ป ทรงนี้นะครับ นี้เรามาจัดโปรนะครับ 2,990 บาทนะครับ นี่ครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัดข้างเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นกรงไกอลูมิเนียมให้นะครับ แล้วก็ไกกล่องสแตนเลส Easy Lock นะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ทรงนี้นะครับ สวยๆนะครับ ชุดราง K1 นะครับ เชือกวิ่งใต้ลูกดอกนะครับ ปลอดภัยสูงนะครับ นำไปทำปืนศูนย์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการใช้งานแล้วก็ความแม่นยำของราง K1 ตัวนี้นะครับ ท้ายคลิปนะครับ โอเคนะครับ เข้าไปชมกันครับ ในรางทั่วไปนะครับ เวลาเรายิงลูกดอกออกมานะครับ ลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ เชือกนะครับ มันก็จะเหลือส่วนที่มันหย่อนนะครับ ส่วนที่มันหย่อนมันจะเหลือยาวเลยนะครับ มันก็อาจจะ กระเด็นขึ้นมานะครับ ด้วยแรงสะท้านของยางนะครับ กระเด็นขึ้นมาแล้วก็พันเข้ากับยางนะครับ พันเข้ากับยาง นะครับ อาจจะพันกันเข้าจน คลายไม่ออกนะครับ มันจะมีบางทีนะครับ คนที่ใช้ปืนยิงปลาบ่อยๆจะรู้นะครับ แล้วก็มันก็จะวิ่งออกไปนะครับ จนลูกดอกมันขาดทิ้งนะครับ เพราะว่าเชือกมันพันอยู่กับยางนะครับ ขาดทิ้ง หรือในกรณีที่เชือกมันเส้นใหญ่นะครับ มันก็อาจจะไม่ขาดนะครับ ด้วยแรงดึงของยางนะครับ ลูกดอกดึงออกไปนะครับ มันก็จะกระชากลูกดอกกลับมานะครับทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ยิงนะครับ มันมีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ผมบอกว่ามันเป็นตลอดนะครับ มันมีโอกาสเป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ยางพันเนี่ยมันเกิดบ่อยนะครับ แต่ส่วนมากมันจะขาดออกไปนะครับ ลูกดอกจะขาดทิ้งนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ เชือกมันจะอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ร่องบนนะครับ เชือกจะอยู่ในรูข้างล่างนะครับ จะทำให้เชือกไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ วิธีการใส่นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ นี่ครับ ใส่ลูกเข้าไปให้เชือกอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เชือกอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ นี่ ครับ แล้วก็จับนี่ครับมันจะมีระยะห่างตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ครับมันจะมีช่องตรงนี้นะครับ ส่วนเชือกนะครับ มันจะอยู่ในรูนี้นะครับ มันจะวิ่งอยู่ใต้ลูกดอกนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเวลาเรายิงออกไปนะครับ เชือกก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ อยู่ในรูนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นมาเชือกจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ เราจะยิงให้ดูนะครับ มาดูครับ เป้าเป็นกระป๋องเบอร์ดี้นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปเลย เนี่ยครับกระป๋องเบอร์ดี้นะครับ ระยะประมาณ10 เมตรนะครับ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากันครับ นะครับ ก็ เข้ากลางเลยนะครับ เนี่ย เข้ากลางทะลุกลางนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะดึงกลับออกมาให้ดูนะครับ จะได้เห็นว่ามันเข้ากลาง ดูความแม่นยำของรางด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะแทงกลับก็ได้ครับ แทงกลับสอดกลับรูเดิมนะครับ นี่ครับ รูเข้าตรงนี้นะครับรูออกตรงนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ